สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งบัดนี้ยายต้อยสิพาเฮ็ดแนวกินขั่วบักพริก หอมกระเทียม สิเฮ็ดหยังวะติ อันต้มบักเขือ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ต้มบักเขือ อันนี้แมงดาพี่น้อง เห็นบ่ แมงดา จี้แบบนี้ <laughs> อ้ายบ่มีอันนั่นจี้ขี้คร้านดังไฟ จี้แบบนี้เลยจี้ในกระทะ อันนี้ก็สิ ขั่วขั่วจี้ให้มันนั่นนั่นจักหน่อยให้มันกรอบๆจักหน่อยแล้วก็สิ ตำแจ่วพี่น้องตำแจ่วตำแจ่วไปป่นในช่องฟรีซ พอ นี่ก็สิ อยากกินซุปบักเขือพี่น้อง ซุปบักเขือจักหน่อย อยาก ขี้คร้านลงไปหาฮอดอันนั้นอยู่ในช่องฟรีซพี่น้องเด้ คร้านลงไปหาปลานะปลามาเค็มเนี่ย แต่ว่าอยู่ไสน้ออยู่ไสน้อล้างบ่มื้อเช้า จักหน่อยขั่วแล้วบักพริก อันนี้จักเพิ่นเอิ้นหัวอิหยังดอก คืออั่น คันสิว่าหัวไชเท้าบ้านเราก็บ่แม่นมันคนละแนว แต่ก็ตระกูลเดียวกันล่ะ แล้วเบิ่งทรงแซ่บแซ่บ คันอีกอย่างหนึ่งมันสิตำได้แล้วมันสิกลิ่นอันนั้นจักหน่อยกลิ่นมันสิออกนั่นจักหน่อย อันนี้บ่มีกลิ่นพี่น้องคือบักฟักบ้านเรานี่ล่ะ แซ่บอยู่กิน กินอันนั้นอะ อืม อืมให้ต่อต้ม ได้บักงูเหี่ยวมา มาต้มสิกินกับอัน อืม อืม บ่เฮ็ดหลายพี่น้องเฮ็ดน้อยน้อย เฮ็ดอันพอได้กิน ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเที่ยง เดี๋ยวอั่นมื้อแลงสิไป วันเกิดบี บีอั่นจัดงานวันเกิดอยู่ในเมือง สิไปพี่น้องเลยมื้อแลง จัดงานวันเกิดเพิ่น แล้วก็ฝานฝานใส่ไว้จั่งซี้ แล้วก็กินแซ่บอยู่ พอกินอยู่เอ้า เป็นจั่งใดสุกแล้วไป ซามพ่อใหญ่บ่อยู่บ้าน ก็เลยได้เฮ็ดคันเลาอยู่มันสิเหม็นเลา ก็บ่ว่าดอกแต่ว่าแฮ่งอย่าต้นชาติพี่น้อง พ่อใหญ่เลาแพ้ สุกแล้วบัดนี้พี่น้องนะ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ สุกแล้ว เดี๋ยว ยายต้อยก็สิตำแจ่วจักน้อยบัดนี้ ส่งน้อยแท้บักพริกเทิงสิสุกปานนั้นเนาะ เทิงสิสุกเห็ด เทิงสิสุกเห็ดคือสุกหน่อยแต่คั่วพริกอีกจักหน่อยก่อน คั่วพริกอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง พริกสดนะ แจ่วแมงดาเนี่ย พริกอีกคั่วอีก พริกพริกพ่อใหญ่เอามาให้มื้อนั้น พ่อใหญ่ได้มาแต่บ้านพ่อใหญ่ธรรมชาติได้มาแต่บ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็ค่ะ เดี๋ยวเพิ่งไป ไปถ่ายรายการก่อน เดี๋ยววัน มื้อใดซื้อของมาก่อนพี่น้องแล้วสิเฮ็ดไอ้นั่นให้เบิ่ง เฮ็ดอันน้ำจิ้มสุกี้ให้เบิ่งเพื่อผู้ ผู้อยู่เมืองไทยก็สิหากินง่ายอยู่ล่ะแต่ว่าผู้อยู่เมืองนอกเนาะผู้เพิ่นอยู่ประเทศอื่นเพิ่นก็สิ ซื้อกินก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าลองเฮ็ดกินเองเบิ่งก็สิ นั่นกว่ากันค่อยก็สิ เบิ่งแล้วมันก็สิโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแม่งคือเต้นแห้งแต่บัด แห้งโพดบ่ เต้นแห้งโพดติ ผมใส่ตาเขาซะ เป็นอะไร เขือพี่น้อง ต้มมะเขือต้มมะเขือสุก เอาไปกระโปงกระเปีย โอ้ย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 โป่ง อืมอืมเศร้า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 พอละ มันห่อนแล้ว อ่า ตาม มาตาม ไปน้ำเสร็จไปน้ำพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวคุณสะอาดสิมา จม คุณสะอาดยายต้อยสิมาจม ยายต้อยสิเฮ็ดหยังให้ร่อนกินบ่มื้อนี้สิได้ ลงไปซื้อ แนวใดเบิ่งกันนะ มะเขือนี่เป็นแนวใดมะเขือนี่ เปื่อยไปโอ้กำลังเลยพี่น้องกำลังเปื่อยแล้ว แห้งกำลังยากเลย อีกน้อยหนึ่ง ตำอันนี้ก่อนตำแมงดาก่อน ตำแมงดาก่อน ใส่หัว กับกระเทียมน้อยหนึ่งกับกับกะปิ
แม่ยัง
ซุปมะเขือ
ใช้ไฟ
ไหนแยกปีกันนะให้มาม่าเนี่ย วันเสาร์พี่น้องกินข้าวสวยจักหน่อยหนึ่ง เป็นโรคเป็นนั่นแน่จักหน่อยยายต้อยกินบ่กินข้าวยามมื้อเช้า เป็นกินยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาพ่อใหญ่ก็สิปั่นน้ำแครอทให้แก้วหนึ่ง กาแฟเท่านั้นล่ะพี่น้อง ว่าอั่นก็ยามคันมื้อใดไปเฮ็ดงานก็ ห้าโมงครึ่งก็กินขนมปังสักแผ่นสองแผ่น พ่อใหญ่ห่อขนมปังให้แผ่นสองแผ่นก็กินเท่านั้นล่ะพี่น้องยามแลง
จะเอาหัวออกบ่
ก็มาได้ตะ มาเอามามาไว้เฮ็ดไว้ไว้อย่าเฮ็ดซ่ามา เด็ดขามันออกนำขามันสิเป็นเกรื่องเรื่องกลางๆนี่มันสิบ่แซ่บ เออมาสิมันไม่ไม่กินบ่ มันอยู่หม้องใด อืม อืมคือบ่หอม อืม อืม เอาแต่เอิกมันแกเอาแต่เอิกมันน่ะอีดมาให้มามา
ไหน มันไหน
เอิกเอิก
นี่
อย่าถ่าย มึงจักฮอดเอิกพี่น้องไว้ลูกไป เสียเอาขามันออก เอาหัวมันออกอุ้ยเหี่ยว นี่เอาแต่หมองสิมัน โอ้ยแมงดาแนวใดเนาะคือบ่อั่น หอมเนาะบัด หลายตัวซื่อๆตัวนี้ อืม อืมเข้ม คือบ่หอมละอีก เข้ม เนื้อตัวนี้แค่นี้มีกินแหน่จักหน่อยอยู่ นะ ใส่เบิ่งให้เบิ่ง เปิดไฟเปิดไฟบ่อยากเปิดนั่น ปาดหลายๆตัวเลยสิบ่หอม แมงดาตั้งหลายตัว อืมมีกลิ่นขึ้นมาแหน่จักหน่อยอยู่ มันหลายตัวเนาะ อืม อืมตัวนี้มีกลิ่นอยู่ ตำแจ่วแมงดา ต้มผัก ซุปบักเขือต่างหาก อย่าไปเอาอันนั้นมาให้มาม่าแน่ตัดหอมต้นหอมมาให้มาม่าจักหน่อยเนี่ย ต้นหอมมาจักหน่อยแน่ใส่ชูรสพี่น้องเอ้ยขาดบ่ได้คือชูรส แต่ว่าอันนั้นเข้มเข้มเดี๋ยวซิมันก่อนค่ะ ใส่น้ำปลาจักหน่อย ใส่เบื่อใส่เบื่อ โอ้ย ล้างด้วยล้างหอมผักชีด้วยยา หอมผักชีในตู้เย็น โอเคอยู่พี่น้อง ส่วน
แม่ก็บ่ตำบักหุ่ง
Vill du spisa då?
จอยมังดาพี่น้องเอ้ย ซุปเปอร์เกลือมา
ไม่เอาสักอัน
สองสามต้น ซุปง่ายๆเฮ็ดง่ายๆแบบบ้านๆนี่แหละพี่น้องบ่ได้มี อิหยังมากมายยายต้อยกินง่ายๆ อืมเฮ็ดธรรมดาคือบ้านเฮาเลยขั่วหอมขั่วกระเทียม ขั่วพริก แม่นบ้านเฮาก็จี้พริกจี้กระเทียม อยู่นี่มันบ่มีหม้องจี้พี่น้อง ต้องขั่วเอา นี่ตำกระโปกกระเปียกจั่งซี้ล่ะ แล้วก็ เท่านี้ล่ะ มะเขือมาใส่ หั่นให้มาม่าด้วยนะหอม หั่นพร้อม ซอยซอยซอยมาหน่อยๆใส่ อย่าตำตัวบักหุ่งมือนี่ กินซุปบักเขือกับป่นเอ้ยกับแจ่วแมงดานี่ก็พอละ เอาผักออกมาผักอยู่ในตู้นะ เอามากระต้มอันนี้แล้ว กินสองคนมัน หลายอย่าง หลายอย่างพี่น้อง อันนี้ล่ะพี่น้องวิธีการก็ได้บ่หลายบ่ยากบ่ยุ่งบ่นั่นง่ายๆบ้านๆ เฮ็ดคืออยู่บ้านเฮากินคืออยู่บ้านเฮาเบิดซุอย่างซุแนวบ่ได้อิหยังมีอิหยัง แปลกแตกต่างเลย เอาอันนั้นออกไว้อยู่ สิเฮ็ดไส้กรอก เอาหมูเอานั่นออกไว้อยู่ยายต้อยแต่ว่ายายต้อยใส่น้ำปลาแดกจักน้อยหนึ่ง ซุปบักเขือ ถ้ามีน้ำปลาแดกต้มก็น้ำปลาแดกต้มใส่เลยพี่น้องเด้อ น้ำปลาแดกต้มใส่ยายต้อยใส่สองช้อน สามช้อนน้อยๆ เท่านั้นล่ะ ใส่น้อยหนึ่งแล้วก็ใส่ชูรสนิดนึง ใส่ชูรสนิดนึงนะ แล้วแล้ว ใส่ชูรสมาเอาหอมมา เท่านั้นแหละพี่น้องเลย บ่ได้ยาก ง่ายๆง่ายๆ สิ อืม โอเคอยู่ แซ่บใส่น้ำปลาจักหน้อยนึง
Remember?
อย่า ใส่ ซ้อน คันนี้ปลาต้มปลาใส่กระแซ่บแล้วพี่น้องปลาทูปลาเอะมะเข่นน่ะ คันนี้ ต้มปลาทูใส่น้ำกันใส่น้ำต้มน้ำปลาแดกซะหรอ ใส่น้ำกัน ง่าย แซ่บ ใส่ถ้วยสิใส่จานพี่น้อง ใส่จานพี่น้องเห็น แนวกิน ง่ายง่าย เสร็จแล้ว ซ่อน ต้องขยะ เสร็จ นี่ก็ ลงขยะ นี่ เอาถ้วยใส่นี่ให้มามาด้วย โอ้แม่งขึ้นแบบอันนี้นี่ กดนั่นนั่นว่ากดกระทะหน่อยแต่ ซ่อน ซ่อน ลงไปยัง เดี๋ยวละพี่น้องมานี่ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินมานี่พี่น้องเอ้ย